แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ต สวยงามมาก
ถ่ายทอดสดสิ ถ่ายทอดสดคนรู้หมด
ไปก็ตด ออกช่องไหนดี ยามเช้าอากาศดีดี ท้องฟ้าแจ่มใส โอ้โห สุดยอด สุดยอด มานำทีมโดย วิรัตกระเป๋าหนัง ใหม่เจริญปุระ เอ้ย ไม่ใช่ใหม่ผ้า น้องอีฟ น้ำพริก สุดยอด สุดยอด ตามด้วยพี่เอ๋อ
ส่งไปให้แล้วนะ มันจะเป็นไรไหม
ไม่เป็นไรหรอก
มันถ่ายนั่น มันจะอยู่
ใหม่ เอาน้องอีฟ ขอเสียงหน่อย ใหม่ ขอเสียงหน่อย จ้า <laughs> เจ้า